โอเคทางนู้นก็เป็นรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาในราง2นะครับล้อหลีการ111เอ้ย112นะครับขออภัย11ไปแล้วโทษล้อหลีการ112นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ112เนี่ยกำลังจะจอดรอทางอยู่นะครับ โอเค นู่นครับทางนู้น จอดรอทางอยู่นะฮะ โอเค มานะครับ แค่บางวันนะครับที่ด่วนพิเศษจะเข้าหลีกรถเร็วแค่บางวันเท่านั้นจริงๆไม่ได้เห็นบ่อยนักที่ชุมแสง นะครับเพราะว่าปกติจะเป็นรถเร็วหลีกาด่วนพิเศษถูกต้องไหมครับแต่วันนี้มันดูเปลี่ยนไปด่วนพิเศษหลีกรถเร็ว นะครับ โอเคเข้ามาแล้วด่วนพิเศษที่7แค่บางวันเท่านั้นครับผมที่ด่วนพิเศษที่7จะยอมหลีกให้ นะครับแค่บางวัน นะครับ โอเคเข้ามาอย่างสวยงามด่วนพิเศษที่7โอเค112ตอนนี้กำลังใกล้จะออกมาแล้วนะครับรอสัญญาณอยู่นอกเสา นะครับนอกเสาสัญญาณอ่ะ โอเค นี่นะฮะขบวนที่โปรดปราน นะครับ แดวูทางขบวนนะครับไม่ใช่สปรินเตอร์ โอเค เราสามารถขอขึ้นได้ไหมครับได้นะครับเพราะว่าเราไม่จอดชุมแสงอยู่แล้วแต่จะจอดแค่รับห่วงและก็ผ่านแค่นั้น นะครับ ไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารใดๆทั้งสิ้น นะครับ จอดล้อหลีกเฉยๆ นะครับ โอเค112กำลังนี่เครื่องมานะครับ
กรุณาโปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1 ประจำขบวนจะยังคงที่นอก
บางวันรถมาจอดรอทางรับห่วงเนี่ยผมดูป้ายได้
รับส่งผู้โดยสารชานชาลาเมืองเกรียงไกรปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นะครับ โอเค112 กำลังเข้ามานะครับตอนนี้
ซึ่ง โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่ 1 ค่ะ
โอเคเร่งเครื่องมาแล้วครับเสียเวลามาเหมือนกัน สาเหตุที่เสียเวลาเนี่ยน่าจะรอทางรถพิเศษช่วยอันตรายจากบางซื่อด้วย นะครับโอ้โหควันดำมาเลย เร่งมาแล้วครับ112ตอนนี้112ช้าอยู่ที่54นาทีนะครับ อุ้ยตกใจ โอเค112ครับ ตอนแรกเนี่ยตามเวลานะครับแต่ไปจอดรอทางรถพิเศษอันตรายที่บางมุนาคนะครับออกมาตอนเที่ยง 20แล้วก็ไปเรียก111ที่วังกากอีก นะครับก็เสียเวลาเป็น50กว่า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่55นาที อัลสตอมครับผม Enjoy ครับผมหมายเลขอะไรครับวันนี้ รถเร็ว vs ด่วนพิเศษ ด่วนพิเศษยอมหลีกให้ 4418 ใช่ 4418 อัลสตอม โอ้ยเสียงล้อ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุม
คนรอขึ้นเพียบเลยนะครับ
โปรดลงจากขบวนรถตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ท่านติดตัวมา ก่อนลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาทางที่1เป็นขบวนด่วน
โอเค ขบวน7ก็ออกแล้วนะครับ
ขบวนที่112รับส่งผู้โดยสาร
ขอดูป้ายแป๊บ
สถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นประทับที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ขบวน7ออกแล้วนะครับ โห ล่าช้า50กว่าเหมือนกัน นะครับ โอเค โอเคไป
ขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่112เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่ง
ออกแล้วนะครับ
ที่สถานีทับกิจปากน้ำโพ
เราไปจอยที่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ
นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไป
หนองโนน บ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ พี่เขาถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่บังกล้องพี่เขา โอเค เป็นสวยงามฮะ112และ7รถเร็วและด่วนพิเศษนะครับ ถ่ายไปลง YouTube ได้นะครับ สร้างรายได้ได้ Enjoy ครับผม โอเคเดี๋ยวไปลงคลิปกันเลย